สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ ก็มีปลากระโดดโลดเต้นอยู่ข้างล่างนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ รอบๆทางเราตรงนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ นานๆก็จะมีธรรมชาติแบบนี้ให้ชมนะคะ ก็อาจจะช่วงนี้จะบ่อยนิดนึง แต่ก็ทิ้งระยะห่างเนาะ ในเรื่องของหมอกแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ ในป่าเนาะ นี่ค่ะ <coughs> ก็จะเป็นใย หรือจะเป็น น่าจะเป็นใยอะไรสักอย่าง ใยแมงมุมเนาะ ขาวๆเต็มป่าแบบนี้นะคะ เป็นใยแมงมุมเนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเนาะ เป็นใยนะคะ เป็นใยแมงมุมเนาะ นี่ค่ะ เป็นใยนะคะนี่ ขาวๆเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ธรรมชาติมากวันนี้ ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยเนาะ <coughs> ดูนะคะ นี่คือธรรมชาติเป็นใยแมงมุมนะคะ เป็นใยแมงมุมนะคะ ที่ก่อตัวแบบนี้เนาะ <coughs> อันนี้ไม่ใช่หมอก ไม่ใช่น้ำค้างนะคะ เป็นใยแมงมุมนะคะ นี่ค่ะ ขาวๆนี่เก่งมาก ไม่รู้ทำได้ยังไงเนาะ เยอะมากเลยนะคะ ดู เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ <coughs> เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ดูนะคะนี่ เต็มไปหมดเลย มีหนุ่มมาออกกำลังกายอยู่ตรงนี้นะคะ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ <coughs>